AUDI FAMILY
มามาแล้วเฟอร์บี้มาแล้วนะคะ ไหนดูดิขา เจ็บไหมคะ ไปเดินตามเพื่อนไปเลย ไปแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหมกินจนจะหมดกระบะแล้วครับเห็นไหมแต่ตอนนี้จำปากำลังจะกินหญ้าแห้งอยู่หญ้าแห้งหรือว่าฟางข้าวต้นข้าวตรงนู้นกองใหญ่ๆฝั่งนู้นเลยเห็นไหมอ่าอันไหนจะอร่อยกว่ากันหญ้าแห้งกับหญ้าสด
ออดี้คะออดี้ออดี้ออดี้เคยขี่ควายแล้ว แต่ว่าตอนเด็กออดี้จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้หรอก
ใช่ นี่เดี๋ยวเขาจะให้ขี่ควายนะคะ
เออที่เคยแต่ขี่ช้างที่เป็นแบบที่เป็นจะมีที่นั่งแล้วก็
อ่าเคยนั่งช้าง พี่ออมเล็ตเคยขี่ยัง
ไม่เคยค่ะ เคยขี่แต่ม้า
อ๋อขี่แต่หมา ต่อไปต่อไปตาคิวออดี้แล้วนะ อันนี้ออมเล็ต
เงยหน้าหน่อยเงยหน้าหน่อยลูก
ออดี้กลัว ออดี้กลัว
เงยหน้าหน่อยหมายถึงควายนะไม่ใช่ลูกหนึ่ง
เอ็มไหนด้วย ออดี้ไม่ต้องกลัวค่ะ เพื่อนเรานี่ เพื่อนเราเออ
ได้เลย
เพื่อนเราเองไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ถึงหนึ่งก็ได้เนาะ
เยี่ยมมาก โอเค
แล้วนะครับอีกประมาณห้าหกชั่วโมง
สวยงามมากหน้าเหมือนกันเลยอ่ะเออหน้าเหมือนน้องควายเลย ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
มันแบบดิ้นอ่ะ
กลัวไหมกลัวไหม
เนี่ยแม่
กลัวหรือเปล่า แล้วโดนผู้ใหญ่ค่ะ
มันแบบเนี้ย
อ๋อเขาเขาขยับนิดนึงเหรอ
นี่ทั้งสอง โอ้ยเอา
กลัวไส้เดือน
ลองไหมลองไหมลองจับ โอเคโอเคตัวมันใหญ่มากเลยนะอ่ะลองแตะลองแตะลองแตะ เดี๋ยวจะแจกเอาใคร ใครไม่เอาก็นั่งก่อน ใครไม่เอานั่งก่อน ใครไม่เอานั่งก่อน ตัวนุ่มๆเย็นๆใช่ไหมนุ่มมากนะ ตัวเย็นๆด้วยใช่ไหมครับ ไม่เอาคุณครูก็ไม่แจกครับอ่านั่งกอดอกไว้นั่งกอดอกไว้โอเค
ออมเล็ตไม่เอาเหรอ
ถ้าคนไหนกอดอก
เอ้ย
แสดงว่าไม่เอาก็ไม่เป็นไรครับ ใครเอาแบมือไว้เลยนะครับขอเวลาแจกแป๊บหนึ่งเนาะนะครับ
ออมเล็ตออดี้เป็นไงบ้าง
ไปเอาคนไหนคนไหนเปลี่ยนใจเอารับตอนนี้ได้นะนะครับ
ออดี้เป็นไง โอ้ยออดี้เก่งมากอ่ะ ดูดิ
เอาแบมือไว้แบมือไว้นะครับ ให้น้องวางอยู่บนมือนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งน้องนะครับ
ออดี้กินปะ
ไส้เดือน ใครจับไส้เดือนบ้างยกมือนะครับเอาเก่งมากเลยนะครับ ใครไม่ไม่มีใครกลัวเลยใช่ไหมอ่า เอามือลงนะครับ จะมีรูให้นะครับ อ่า จะมีรูให้นะ อ่าแค่วงแหวนเท่านั้นนะคะแอปเปิลเขียวก็ได้แล้วแต่
โอ้โหผสมสีกันแบบมั่วซั่วเลยนะคะ
อ่า หรือเอาลิ้นจี่กับส้มก็ได้แล้วแต่อ่า
โอ้ยเฟอร์สีเชอร์สีอะไร
เอา เอามีมดมีมดมีมดเออของหวานของหวานพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีมดอ่ะเก็บเปลี่ยนนิดนึงนะครับ
เอาสีม่วงให้น้องหน่อย
เปลี่ยนนิดนึงนะ อ่า โอเค อ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณยายจะเอาหลุมมาให้หยอดลงไปนะครับ ในรูเลย อ่าใครเสร็จแล้วหยอดลงไปในรูเลยอ่ะพี่สตาฟเก็บ เก็บน้ำหวานเลย เก็บขวดน้ำหวานเลย อันนี้ อันนี้แบบที่ต้อง อ่าได้แล้วนะครับอ่าได้ผ้าแล้วนะทำแบบนี้แล้วพอเอวด้วยใส่เอวด้วยอ่าค่อยๆหมุน เอวด้วยเอวด้วยเอวด้วยอ่าช่วยกันนะช่วยกันวันนี้เราต้องช่วยกันทำไอติมกันอะคนต่อไปเลยครับ
ออดี้แล้ว
คนต่อไปเลย
ยืน
อ่าหนึ่งสองสามตักเลยนี่ออดี้
ยืน อันนี้จะเป็นการหุงข้าวด้วยหม้อดินนะคะ
อ่าทุกคนเลยต้องช่วยกันคนละหนึ่งขันนะ อ่าเสร็จแล้วตรงต่อเพื่อนๆไปนะครับ คนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อ่า อ่า ตักเลย ตักเลย ต่อไป ตักหนึ่งขันเลย อ่า คนสุดท้ายแล้วนะครับตัวกลางคนสุดท้ายแล้ว ตักหนึ่งขัน โอ้โห แสดงว่าหิวมากเลยน้องนัทเนี่ย เมื่อเช้าได้กินข้าวมาไหมเมื่อเช้ากินข้าวมาไหมอ่า ได้กินแล้วตามเหมือนเพื่อนๆเลยนะครับ อ่าดูสะรินน้ำก่อน รินน้ำก่อน อ่ารินน้ำออกมา น้องเล็กสามคนนะครับ ไวมากนะครับ ไวมากเดี๋ยว เก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับ ให้เหลือหม้อเอาไว้นะ ให้เหลือหม้อเอาไว้ก่อน อ่า ตอนนี้เหลืออีกสองโต๊ะนะครับ
ออดี้น้ำหนึ่ง
อีกสองโต๊ะไม่ ไม่รีบแต่เร็วๆ อ่า คนต่อไปเลยนะครับ ได้ล้างทุกคน
ดีๆนะ อย่าเข้าหกนะลูกตอนนี้เป็นการวัดระดับนะคะ ใช้นิ้ววัด
อ่า เป็นไงครับ เป็นไงเอ่ย พอได้ไหม
ออดี้จิ้มบนข้าวไว้ ไม่ต้องคน
เดี๋ยวโต๊ะไหนเรียบร้อยแล้วปิดฝาหม้อแล้วตบมือดัง ๆ เลยนะครับสองโต๊ะนี้โดยดูว่าโต๊ะไหนจะเสร็จก่อนกัน อ่า แล้วเดินมาตรงนี้เลยนะครับ อ่า ยืนรอเพื่อนๆนะยืนรอเพื่อนๆอ่า
ออดี้
ใครวางแล้ว
วางดีๆนะคะ
ยืนรอเพื่อนๆนะ
วางลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ
เดี๋ยวเราหุงข้าวเอาไว้
โอเค เก่งมาก
นะ แล้วเดี๋ยวครูจะพา
พี่เฟอร์อะไปไปไปหากับข้าวมากินเมื่อกี้หุงข้าวไปแล้วไป หากับข้าวมากินค่ะไปไปไปหากับข้าวมากินนะคะ โตแล้วนะ หากินเองได้แล้วนะ
เดินมาหลังตามเลยนะครับ ตามที่ staff มาได้เลยนะครับอ่าค่อยๆเดินไม่ต้องวิ่งนะครับ มาพี่โตชั้นสองนะครับน้องเล็กชั้นหนึ่งอะพี่โตขึ้นชั้นสองเลยนะครับ.